สวัสดีครับ ทีมงาน Intrend Design มาแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน โอเค ก็นะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีโพสต์เอาไว้นะครับว่าการตลาดยุคใหม่ปี 2022 ที่จะนำมา match กับ งานป้ายนะครับ งานป้าย มันต้องบอกก่อนว่ามันเป็นงานที่ มันเป็นงานเฉพาะกลุ่มนะครับ มันจะไม่ใช่เป็นงานขายของราคาชิ้นเล็กๆทั่วๆไปอะไรพวกนี้มันจะคนละแบบกันนะครับ ทีนี้เนี่ยการทำการตลาดแบบนี้นะครับ มันก็จะถามว่ายากกว่าการขายของราคาแบบ ไม่แพงมากอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันแล้วงานป้ายเนี่ยมันต้องเป็นงานที่มันต้องเหมือนเป็นการสร้างขึ้นมาด้วยนะครับ พอสมควรเพื่อนๆนึกออกไหมฮะ เดี๋ยวถอยกลับขอดูไลฟ์ตัวเองนิดนึงจะได้รู้ว่ามีท่านใดเข้ามาบ้างนะครับ สวัสดีครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดทักทายกันหน่อยนะครับ จะได้รู้นะครับ มีท่านใดเข้ามาบ้างโอเค ผมปิดเสียงก่อน คลิปนี้ก็พอดีใกล้จะเริ่มปีใหม่แล้วนะครับ คือ อย่าง ตัวผมเนี่ยผมไลฟ์ไปเนี่ยผมก็จะคุยเรื่อง ทำป้ายบ้าง หางานบ้างนะครับ แล้วก็ทำการตลาดบ้างจะทำ ad โฆษณายิง ad ทำยังไงบ้าง จะโพสต์คอนเทนต์ยังไงบ้าง มันจะรวมๆกันอยู่หลายๆเรื่องนะครับ คลิปนี้เราก็มาเน้นเรื่องการทำการตลาดในปี 2022 คือปีหน้านะครับ ว่าเราจะเริ่มกันยังไงดี จะไปในทางไหนดีนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ คือโดยปกติแล้วงานป้ายเนี่ยนะครับ คือก็มีติดต่อเข้ามา หาผมมาหลายท่านมากนะครับ ก็ติดต่อเข้ามา ทีนี้ผมก็บอกไปอย่างเดียวเลยว่าคุณต้อง มีความพยายาม คุณต้อง เหมือนกับถ้าเกิดว่าคุณกำลังสตาร์ททีหลังเขาอะนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวผมเลยนะครับ ไม่ต้องไปยกตัวอย่างใคร คือผมเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วผมคิดว่าผมเพิ่งจะเริ่มแล้วคนอื่นเขาเริ่มไปแล้วอ่ะ ผมต้องเหนื่อยคนอื่นเขานึกออกไหมครับ มันไม่มีหรอกอยู่ดีๆ มันจะ มาฟ้าประทานมาให้ไม่มีนะครับ แล้วก็พอเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาอ่ะ เราก็ต้องศึกษาด้วยว่าเราจะศึกษา แบบคนที่เขาทำไว้แล้วอ่ะนะครับจากอาชีพอื่นอ่ะเราก็มองเป็นตัวอย่างแล้วเราก็เอา pattern เขาอ่ะมาว่าเฮ้ยเขามีทำอะไรบ้าง1 2 3 4 1 2 3 4เราอาจจะไม่ได้เน้นไลฟ์สดขายของเก่งเหมือน คนที่ขายของได้ทุกวันทุกวันอันนี้คือต้องเข้าใจว่าร้านป้ายเป็นช่างป้ายอาจจะไม่ได้พูดแบบ ประมาณแบบอย่างนั้นนึกออกไหมฮะแต่การตลาดที่ผมมองไว้นะการตลาดของร้านทำป้ายเนี่ยคืออะไรนะครับ การตลาดของร้านทำป้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่าสินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันไม่ได้ขายขาดเดี๋ยวนั้นน่ะนึกออกไหมฮะมันไม่ได้แบบ ซื้อมารับมาแล้วขายแล้วจบมันไม่ใช่การตลาดของร้านทำป้ายเนี่ยคือต้องมองลึกลงไปอีกหลาย step เลย มันพอๆกับขายบ้านขายอะไรอย่างเงี้ยแต่ขายบ้านคือขายแล้วจบอีกแต่ร้านทำป้ายเนี่ยมันไม่จบภายใน step เดียวไงนึกออกไหมครับเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยผมก็แนะนำคนที่ติดต่อผมเข้ามาผมก็มองดูว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ติดต่อเข้ามาผมก็จะบอกเหมือนกันนี่แหละว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำเลยเนี่ยหนึ่งเลยคุณก็ต้องมี1 2 3 4แล้วคุณก็ต้องทำให้มากกว่า คนอื่นเขานึกออกไหมฮะทีนี้พอทำให้มากคนอื่นเขาเนี่ย มันก็จะเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาสวัสดีครับไม่ ทักทายด้วยนะจะได้รู้ว่าชื่ออะไรคลิปนี้แชร์ได้เพราะว่าเน้นเรื่องการตลาดหาเงินหางานหาอะไรแบบนี้นะครับ เราเข้าใจว่าร้านทำป้ายอ่ะส่วนใหญ่คือจะพูดไม่เก่ง แล้วก็บางร้านก็ เอาง่ายๆเราไม่ได้ว่าเขาแต่เขาจะคิดว่าเขาแน่นึกออกไหมฮะคิดว่าวิชาเราเยอะแล้วเราก็อยู่เฉยๆแต่คุณอย่าลืมว่า ต่างประเทศเมืองจีนบ้างอะไรบ้างเขาก็มีเขาก็เก่งกับเรา ผมไปเห็นของแล้วแต่ละอย่างโอ้อุปกรณ์เขาก็นะก็เท่าที่รู้อ่ะของเขาเยอะกว่าเราถ้าเกิดว่าเรายังเฉยๆนิ่งๆเราไม่ทันเขาคือคนไทยเนี่ยข้อดีของเราเนี่ยคือเราเป็นเจ้าของสนามเจ้าของพื้นที่เราจะรู้ว่าอะไรยังไงแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เรารู้แล้วเราไม่ เขาเรียกว่า acting ออกมาเราไม่ทำออกมา เราก็เปล่าประโยชน์เดี๋ยวคนจีนเขาก็นำเราไปแล้วนึกออกไหมฮะอันนี้คือผมไม่อยากให้ เขามาแซงหน้าเราประเทศเราเราต้องชนะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย สวัสดีครับคุณแมนแมน ก็กดคนแรกเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ คือตอนเนี้ยผมมองเรื่องการตลาดอะนะครับก็คุณแมนก็อยู่ในกลุ่มของ สมายกรุ๊ปผมก็มีบอกไว้คร่าวๆแล้วนะครับทีนี้ผมอาจจะนำไปคนแรก ทีเนี้ยนำไปคนแรกผมก็เห็นว่าเพื่อนๆที่สนใจงานป้ายก็ยังเขาเรียกว่าติดต่อผมเข้ามาแล้วก็เหมือนยังจับจุดไม่ถูกผมก็เลยจะแนะนำเป็น step ทีละ step ให้นะครับก็คือก่อนที่จะไลฟ์เนี่ยผมก็ต้องเตรียมตัวมาพอสมควรนะครับอย่างเงี้ย คือ การตลาดแบบเก่าเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคืออะไรคือติดตั้งงานเสร็จนะอันนี้เราพูดกันตรงๆแฟร์ๆเราไม่ได้ว่าไปจิกกัดใครเขาอะไรทั้งนั้นอ่ะคือเราพูดกันตรงๆว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆ การตลาดแบบเก่าเนี่ยคือโพสต์งานแล้วก็บอกว่า ขอบคุณทีมงานขอบคุณลูกค้า แล้วก็ คือโพสต์ประมาณว่าวันนี้มี ได้แล้วค่าข้าวอะไรแบบนี้คืออันนี้คือการตลาดแบบเก่านะครับจะเรียกว่าการตลาดหรือจะเรียกว่าการโพสต์งานหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ผมมองเป็นแบบแรกแล้วกันแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่ง ซึ่งแบบที่หนึ่งเนี่ย ถามว่ามันคนก็เห็นคนบางคนก็เห็นแหละว่า โอเคว่าคุณทำงานนี้นะครับว่าคุณได้งานนี้โอเค แต่ถ้าผมเป็นลูกค้า ผมก็รู้ไงว่าคุณทำงานนี้แต่ผมก็ยังไม่ได้โดนใจผมเท่าไหร่ถ้าผมเป็นลูกค้า ผมจะมาจ้างใครทำอะไรผม จะไปร้าน car care ผมจะไปร้าน wrap สติกเกอร์แล้วผมเห็นโพสต์ลักษณะแบบนี้มันก็ยังไม่โดนใจผมนึกออกไหมฮะ แบบแรกคือแบบนี้ผมก็รู้แหละว่าเขาทำแต่มันยังไม่ได้กระแทกมาที่ใจผมอันนี้คือแบบแรกถูกต้องไหมฮะแบบแรกเลยคือแบบนี้เลยอันนี้แชร์ได้เอาไปใช้ได้วงการอื่นได้หมดนะครับคือแบบแรกโพสต์แค่ว่าขอบคุณลูกค้า ขอบคุณทีมช่างวันนี้แล้วก็ จะมี วันนี้มีค่าเบียร์แล้ว อันนี้พูดเพราะค่าเบียร์แล้ววันนี้ ค่าได้ค่านมแล้วอันนี้คือแบบหนึ่งแบบแรกการตลาดแบบหนึ่งเลยแบบรุ่นแรกเริ่มของ นะยุคเริ่มต้น พูดงี้แล้วกันว่ายุคเริ่มต้น แบบที่สองเป็นไงแบบที่สองเนี่ยคือ ลง รายการสินค้าของเราว่าเราจะขายต้นไม้ ชื่อต้นอะไรใช่ไหม ต้นไม้ ต้นกล้วยด่างต้นอะไรด่างๆอะไรเงี้ยต้นกล้วยด่างความสูงเท่าไหร่ แล้วก็ ราคาเท่าไหร่ เบอร์โทรอะไร อันนี้คือการตลาดแบบสอง ผมก็ เอาง่ายๆเราคุยกันแบบภาษาแบบง่ายๆเราไม่ต้องมีภาษาอังกฤษอะไรเยอะแยะอันนี้คือแบบที่สองแล้วกันถ้าใครรู้ตัวว่าทำแบบที่สองอยู่ ก็คือคุณนะคือแบบที่สองอ่ะแต่ผมมองไว้สี่แบบนะ แบบที่สามก็คือแบบทำคอนเทนต์ บีบใจลูกค้านะครับเป็นบทความนะครับว่า ต้นกล้วยด่างแบบนี้ จะซื้อมาปลูกอย่างนี้ ต้องระวังแบบนี้แบบนั้นเพราะของเรามันเป็นอย่างนี้มันดีกว่าอย่างนั้นมันทนกว่าแบบนี้อันนี้คือคอนเทนต์ จำไว้นะอันนี้คือคอนเทนต์ในการโพสต์แบบนี้ ต้น พลูด่างแบบนี้ มันสดอย่างนี้มันทนอากาศอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ได้มาห่อมาแบบนี้มันจะพังอย่างนั้นคือโพสต์ให้มันมีความแตกต่างระหว่างซ้ายกับขวาโพสต์ไปเลย อันนี้พอนึกออกใช่ไหมถ้านึกไม่ออกคอมเมนต์มาได้ คือทำให้มันเห็นน่ะขาวกับดำซ้ายกับขวาบนกับล่าง ถามว่าทำไมผมถึงนึกออก ผมบอกตรงๆก็เสียเงินเรียนไปเยอะ <laughs> คือ ตัดต่อ ไอ้นำเข้าส่งออก ผม2 ปีนี้ผมหมดค่าเรียนไป เยอะมากเลย แล้วก็ ประมูลงานรัฐบาล แล้วก็ยิงแอด ยิงแอดผมก็เรียนนะครับเนี่ย ยิงเรียนแล้วก็อย่างเงี้ย เอาพวกเนี้ยมา ผสมทุกสิ่งทุกอย่างเอามารวมกันไว้แบบนี้นะครับแล้วก็กันออกมาเนี่ยเป็นบางทีก็เนี่ยอย่างเงี้ยไลฟ์เพราะว่าผมเห็นมาติดต่อผมเยอะไงแล้วผมก็เอ้ยทำไหนๆคือเขาอาจจะยังไม่ได้ เราก็รู้ว่าคนเก่งในวิชาของเขาเฉพาะเรื่องหนึ่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งมีแต่ก็เขาก็จะมาปรึกษาว่าจะทำอย่างนี้ต่อจะอย่างนี้อย่างนี้เราก็ไลฟ์ไปเลยดีกว่าชัดๆไปเลยเผื่อเพราะว่าลูกค้าผมก็ดูลูกค้าผมก็ทำธุรกิจด้านอื่นเหมือนกันนะดูในไลฟ์สดเหมือนกันก็อาจจะมีติดฟิล์มใช่ไหมคลินิกใช่ไหม ลูกค้าร้านป้ายอ่ะเยอะแยะมากมายนะครับเขาก็อาจจะได้ความรู้ได้เอ้ยคิดถึงเราบ้างผมก็คิดไว้แค่นี้แหละว่าเขาอาจจะคิดถึงเราไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะไปของานเขาอย่างเดียวเขาอาจจะคิดว่าอ๋อคุณนัทเขาก็มีแบบนี้เอ้ยเขายังจำเราได้ผมคิดแบบนี้แค่นี้พอนะครับแบบที่3เนี่ยคือการทำคอนเทนต์ทำบทความพิมพ์เข้าไปอะไรเข้าไปนะครับแบบนี้แบบที่4นะครับก็ ทำเป็นคอนเทนต์เหมือนกันแต่ว่าทำคือประมาณว่าให้มีเรื่องราวขึ้นมานะครับว่า ใช้แบบนี้มันไม่ดีเราจะต้องใช้แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแบบนี้มันจะมีปัญหาเราต้องซื้อตัวนี้เราต้องผสมกับแบบนี้อันนี้คือแบบที่4นะครับคือเป็นคอนเทนต์แต่ว่าเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่วนแบบที่5นะครับที่ผมกำลังจะทำเนี่ยนะครับผมนำไปก่อนถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะทำก็ทำตามกันเองละกันตามความคิดของเพื่อนๆเลยแต่ผมจะนำไปก่อนนะครับก็คือ แบบที่ทำให้มันมีเป็นเรื่องราวขึ้นมานะครับ แบบที่ทำให้มันเห็นว่างานของเรามีความสำคัญแบบที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้สมมติผมจะขาย อะไรอ่ะผมจะขาย เนี่ยอย่างเงี้ย ผมจะขายอันนี้อันหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาตัวเนี้ยนะครับ มาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นหัวใจของมันนะครับแต่ผมจะไม่ได้พูดตัวเนี้ยไปตรงๆผมจะบอกเรื่องราวก่อนผมจะอย่างเงี้ยผมจะสร้างเรื่องราวขึ้นมาก่อนนะครับเหมือนหนังสั้นๆเรื่องหนึ่งอะว่าเอ้ย ร้านนี้มันขายของดีแล้วร้านของเราทำไมมันเงียบ ไลฟ์สดเจ้านี้ทำไมมันเงียบแต่ไลฟ์สดเจ้านี้ทำไมมันดังแล้วเราลองมาไลฟ์สดดูเอ้ยทำไมมันมีไอ้นี่แล้วคนมันสนใจเพิ่มขึ้นเอ้ยแบบนี้แบบนั้น อันเนี้ยยกตัวอย่างคร่าวๆที่เป็นสินค้าแต่ถ้าเป็นงานป้ายที่ผมจะทำนะครับผมเปิดไปเลยผมไม่ได้ปิดอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสนใจก็ทำกันเองแล้วกันถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่านไปอย่างงานป้ายของผมเนี่ยผมก็ ประมาณว่าที่เคยบอกไปอะว่าจะไลฟ์ว่าจะทำเป็นคลิปแล้วก็ อาจจะมีตัวละครนะครับ สองคนนะครับแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปเสนองานนะครับไปเสนองานที่หนึ่งเป็นงานก่อสร้างตึกก็ได้นะครับทีนี้ไปเสนองานนู่นนี่นั่นไปหาลูกค้าลูกค้าคุยกันเรียบร้อยนะครับตกลงจะทำกันเรียบร้อยจะเซ็นสัญญากันเรียบร้อยนะครับแต่ ลูกค้า ประมาณว่าไปให้คนไปตรวจสอบ สถานประกอบการของ คนที่มาเสนองาน ไปดูว่าออฟฟิศเขาเป็นยังไงไปดูว่าหน้าร้านเขามีไหมไปดูว่า กิจการเขาน่าเชื่อถือหรือเปล่าปรากฏว่า หน้าร้านก็ไม่มีอะไรเลยป้ายก็ไม่มีนู่นก็ไม่มีไอ้นั่นก็ไม่มี สถานประกอบการไม่มีความน่าเชื่อถือป้ายหน้าร้านป้ายบริษัทยังไม่มีบอกเขาเลย คนที่มาสืบดูเขาก็ไปบอกกับเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการเขาก็บอกอ้าวคุณ บริษัทคุณเป็นบริษัทผีหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าบริษัทคุณเพิ่งตั้งขึ้นมาเนี่ยทำไม ผมลองผ่านไปแล้วไม่มีความน่าเชื่อถือเลยเนี่ยทำไมบริษัทคุณ ป้ายกิจการการค้าคุณก็ไม่มีเลยโอ้งั้นอย่างนี้งานผมขอเบรกไว้ก่อนละกัน นึกออกไหมคือผมจะสร้างเป็นหนังแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ ตัดกลับมาที่เจ้าของกิจการ มันก็ต้องมานั่งนึกตายแล้วรู้อย่างนี้ทำป้ายขึ้นมาก็ดีถ้าก็ นึกถึงเรื่องนี้ไงนึกถึงเรื่องป้ายถ้าเกิดเรามีป้ายให้เขาเห็นชัดเจนอะไรยังไงงานโอ้โหหลัก10 ล้าน20 ล้านมันก็คงไม่พลาดแบบนี้ ไม่ได้ละโทรไปเลยโทรไปหาเลยคุณณัฐพลอินเทนดีไซน์โทรเลยแล้วผมก็กดรับโทรศัพท์ก็ตัดกลับมาที่การขายนิดนึง นึกออกไหมครับเพื่อนๆคือลักษณะแบบนี้ คือ ทำให้มันเป็นเรื่องราวและทำให้สินค้าของเราอ่ะมันมีความสำคัญขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปขายปึ้ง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  ผมก็ไม่ดูหรอกเพราะว่าผมเบื่อเวลามันโฆษณามันขึ้นมา ในเฟซเนี้ยผมก็ปัดทิ้งนึกออกไหมแต่ถ้ามันขึ้นมางี้ก็ผมก็ดูแล้วเฮ้ยเออว่ะมันก็น่าสนใจเฮ้ยเผื่อว่าเราเอาไปปรับใช้ในชีวิตเราได้ เนี่ยคนจะชอบดูแบบนี้คือเฮ้ยเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเราเราก็จะดูนิดนึงนึกออกไหมฮะ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องทำงานลักษณะแบบนี้ขึ้นมา คือหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้มีทุนเยอะนะครับยังไม่อยากจะไปเน้นเรื่องทำคลิปอะไรแบบผมอะไรเงี้ยเรื่องราวอะไรเงี้ย จะเป็นข้อ4ข้อ3ก็สุดแล้วแต่นะครับข้อ4ข้อ3คืออะไรย้อนกลับไปดูใหม่แล้วกันคือเพราะอะไรถึงต้องทำนะครับหนึ่งเลย เพราะว่าเราอันนี้บอกตรงว่าเราไม่ได้มีกิจการใหญ่โตมาจาก เขาเรียกว่าบรรพบุรุษ เราก็ต้องเหมือนกับประมาณว่าเรามีงบน้อยเราก็ต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะพอเรามีงานใหญ่เข้ามาก็ กันงานไว้สัก 10% 20% แล้วก็เอาไปต่อยอด ของผมจะเป็นแบบนี้นะคือมีงานเข้ามาผมก็จะไปต่อยอดหน่อยนึงแล้วผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็อาจจะมีซื้อหนังสือมาอ่านบ้างไปลงคอร์สบ้างผมก็จะกันส่วนนี้ไว้เพื่อที่จะ ทำให้มันเจริญงอกเงยขึ้นมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเราไม่ได้มีแบบ มาเลยธุรกิจเป็นโรงงาน ที่บ้านทิ้งไว้ให้100 ล้านอย่างเงี้ยเราไม่มีเพราะฉะนั้นเราไม่มีเราก็ต้องสร้างเองนึกออกไหมฮะเพื่อนๆ อันนี้ข้อแรก ส่วนข้อที่2ทำก่อนมันย่อมได้เปรียบมันย่อมดีกว่ามาทำทีหลัง คือ เอาง่ายๆ ในร้านป้ายเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะแค่ ส่วนใหญ่นะจะแค่1กับ2ที่โพสต์งานกันน่ะ1กับ2เพื่อนๆไม่ต้องคิดว่ามันจะไปแย่งลูกค้าผมไม่ต้องไปคิดเพราะว่าลูกค้าปลายทางจะเป็นคนตัดสินใจเอง เขาจะเหมือนเขาเป็นกรรมการน่ะนะครับว่าเขาจะเลือกคนไหนเหมือนประกวดนางสาวไทยอ่ะคือ เขาจะเป็นคนเลือกนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่า1 2 3 4มัน โดนใจมันนู่นมันนี่มันนั่น ก็ลุยเลยนะครับเพราะว่า อย่างเงี้ยอย่าง1เนี้ยโอ้โหผมเห็นแล้วมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยอย่าง2เนี่ยมันก็เบสิกอย่าง3เนี่ยมันก็ได้ระดับหนึ่งอย่าง4อย่าง5มันก็ขึ้นไปอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมจะทำละนะครับก็เลยเกริ่นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ยุคนี้นะครับยุคนี้มัน ทำไมต้องทำนะครับก็บอกง่ายๆเลยข้อ3เลยยุคนี้เนี่ยอะไรที่มันทำแล้วมันเหมือนมันเกิดกระแสทำแล้วเหมือน อะไรอะโตเกียวอ่ะโตเกียวแล้วใส่เสื้อผู้หญิงเงี้ย มันเป็นกระแสก็ยอมจ่ายค่าปรับก็นะมันเป็นกระแสมันก็คนมันก็จำได้ละทีนี้เขาจะไปขายอะไรต่อก็เรื่องเขาแล้วนะอันนี้เรามองเป็นธุรกิจนะครับ คือมันเป็นกระแสมันก็ขายงานได้นะครับแล้วก็ข้อ4คนเราความถนัดไม่เหมือนกันนะครับพูดเก่ง ทำงานเก่งนะครับแล้วก็คิดเก่งนะครับ มันถนัดมันคนละแบบนะครับแต่ทีเนี้ย ร้านอื่นเขาก็เป็นเหมือนเราอ่ะเขาก็พูด ผมก็ ประมาณว่าเล่นถ้าเล่นเป็นละครก็อาจจะเล่นละครไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่เราก็พอพูดได้นะครับทำเราก็พอทำได้นะครับคิดเราก็พอคิดได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเมืองจีนเขา ทุ่มงบประมาณลงมานะครับแล้วเขาแซงหน้าเราขึ้นมาเราแย่เลยนะครับผมก็เลยคิดว่าผมต้องปรับนะครับต้องปรับอะไรที่ผมมันขาดไปอ่ะก็ต้องเติมอะไรที่มันยังไม่ได้เขาเรียกว่ายังไม่ได้ step เท่าไหร่ก็ต้องทำให้มัน นะให้มันได้ ระดับขึ้นมานะครับ คือผมว่าเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องนะไม่ได้เอาไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับร้านป้ายนะคือจะขายสินค้าจะขายอะไรที่มันเป็นมูลค่าเยอะๆขึ้นมาหน่อยอ่ะผมว่าเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับลองดูก็วันนี้วันเสาร์นะครับก็เพื่อนๆน่าจะแห้งๆเฮิงๆกันหน่อยเดี๋ยววันนี้ นะ relax relax นิดนึงนะครับก็ประมาณนี้มีอะไรก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ คือตอนนี้ก็มี ติดต่อผมเข้ามาก็ปรึกษาเรื่องนี้แหละทีนี้บางที ถ้าเกิดไม่ทำอ่ะมันบอกตรงเลยมันไม่ได้นะครับถ้าเกิดคุณจะทำคุณต้องลงมือถ้าเกิดคุณไม่ทำมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะอยู่แบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณอยากจะโตคุณก็ต้องทำนะครับทำก็อะไรก็เนี่ยผมก็บอกไปหมดแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยบอกไปแล้วนะครับจะให้ผมไปจับมือทำ มันก็ไม่ใช่ธุรกิจผมไงนึกออกไหมแต่ ถ้าเกิดคุณทำแล้วคุณมาถามอันเนี้ยผมก็บอกแต่ถ้าคุณไม่ทำแล้วมาถามผมไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์เลยนึกออกไหมฮะ ประมาณนี้แหละคือ เรื่องยิงแอดนะครับก็มีคนถามเข้ามานะครับก็คือผมอะตอนเนี้ยในคลิปผมมันมีเยอะพอสมควร ผมจะทำเป็นสารบัญเอาไว้ให้เพื่อนๆเลยนะครับบนหัวเพจเลยนะครับว่า1 EP 1 EP 2 EP 3 มีชื่ออะไรแล้วก็มีลิงก์อะไรบ้างนะครับเวลาเพื่อนๆมาเปิดดูห้องสมุดก็อ๋อ EP 1 มันเรื่องข้อควรระวังงานป้ายดีกว่ากดเข้าไปดูพอกดลิงก์ปึ้งมันก็จะเด้งขึ้นมาเลยอ่ะ EP 10อ๋อวัสดุงานป้ายที่ข้อควรระวังที่จะต้องระวังกดปึ้งมันก็เด้งขึ้นมาเลย เนี่ยอย่างเงี้ยคือผมจะทำแต่ตอนเนี้ยคือ เวลาผมมันน้อยมากนะครับเพราะว่าผมลูก3คนแล้วก็เมียอีก4คน ไม่ <laughs> ใช่นะครับคือ คือเอาง่ายๆโปรเจกต์ผมเยอะนะครับเยอะแยะมากมากมายเลยแล้วเวลามันไม่พอจะไปให้คนมาทำก็ทำตามความคิดผมไม่ได้อยู่แล้วผมต้องทำเองทำเองทุกเรื่องเลยอ่ะผมอ่ะปรึกษาได้ทุกเรื่องแหละคือเพราะผมนั่งทำทุกอย่างนะครับ กระทั่งเรื่องบัญชีเรื่องวางบิลเรื่องอะไรพวกนี้ทำได้หมดนะครับก็ปรึกษาได้แต่คุณต้องทำเองนะผมมีแบบฟอร์มให้แต่คุณต้องไปพิมพ์เองนะอะไรแบบนี้ส่งให้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์เยอะนะครับติดอะไรก็เหมือนเดิมทักแชทเข้ามาส่วนตัวนะครับก็ ไม่มีเพจก็รีบไปเปิดเพจนะครับไม่มีคอนเทนต์ก็รีบคิดนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะเริ่มต้นก็ผมมีเคยบอกไปแล้วหลายท่านแล้ว ถ้าเกิดคุณจะเปิดเพจ คุณต้องคิดคอนเทนต์วันหนึ่ง10คอนเทนต์นะครับลงในเพจ3วัน30คอนเทนต์แล้วคุณถึงจะยิง ad นะครับอันนี้ผมบอกไปหลายท่านแล้วนะครับมีมาปรึกษานั่งคุยที่ออฟฟิศผมเลยก็มีนะครับแต่เขาขายอย่างอื่นนะครับผมก็บอกไปแบบนี้แหละ คุณต้องมี30คอนเทนต์ก่อนเพื่อที่จะให้ลูกค้าเปิด feed หน้าเพจคุณอะแล้วให้มองเห็นพอเขามองเห็นปึ้ง ครับขอบคุณครับพอเขามองเห็นแล้วเนี่ยคุณค่อยยิง ad ถึงตอนนั้นตอนที่คุณยิง ad เนี่ยคุณจะยิง ad แล้วคุณยิงไม่ได้นะครับคุณยิงไม่เป็นคุณมาถามผมก็ได้ผมก็จะมองเห็นว่าคุณมีความตั้งใจแล้วผมก็จะได้บอกต่อเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีคอนเทนต์มามันยิงไปมันเปลืองเงินฟรีอ่ะนึกออกไหมเพื่อนๆมันต่อให้คุณยิง ad ไปแล้วเป็นผมดูแต่ว่าของคุณมีแค่คอนเทนต์เดียวเวลาผมดูปุ๊บผมก็ ไม่มีความน่าเชื่อถือผมก็ไม่ซื้อ ถูกต้องไหมอันนี้คุยกันแบบแฟร์ๆเลยแต่ถ้า คุณมีความน่าเชื่อถือแล้วทุกธุรกิจอะนะครับถามได้ผมก็เห็นแล้วว่ามันมีความเคลื่อนไหวอยู่ผมก็มีเครดิตผมก็กล้าซื้อมันก็หลักการก็ง่ายๆแค่นั้นเองแต่ไอ้เรื่องจะยิง ad 1 2 3 4อะไรพวกนี้ หลังไมค์ถามได้นะครับประมาณนี้ช่วงนี้ก็ มีประมาณนี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยว คอนเทนต์ต่อไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะเกริ่นให้บอกให้ฟังหรือจะให้มีทำเป็นคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์มาบอกได้นะครับประมาณนี้ช่วงนี้เริ่มว่างแล้ว <laughs> โอเคครับไปแล้วครับไปแล้วว่างบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับมันต้องมีงานเรื่อยๆนะโอเคงานมีแต่ว่าเป็นงานไม่หนักผมก็สบายแต่ถ้างานหนักๆผมก็ต้องไลฟ์สดที่หน้างานเอาแล้วกัน โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ